กิจกรรมต่อไปที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็คือกิจกรรมการอ่านออกเสียงนะคะ เราคลิกที่ชื่อกิจกรรมเพื่อเริ่มทำกิจกรรมค่ะ
Chili.
ในส่วนนี้นะคะ กรอบนี้จะเป็นกรอบการฝึกอ่านออกเสียงนะคะ เราสามารถที่จะฟังคำศัพท์ที่เราต้องการออกเสียงได้
Chili.
วิธีการตอบนะคะ กิจกรรมนี้เราจะคลิกเพื่อทำการบันทึกนะคะ โดยคลิกที่เครื่องหมายไมโครโฟน ที่มีรูปจุดสีแดงนะคะ หมายความว่าอัดเสียง เมื่อคลิกแล้วจะมีสัญญาณขึ้นมานะคะ เราก็พูดหลังได้ยินเสียงสัญญาณได้เลยค่ะ Chili เราสามารถที่จะฟังเสียงผลงานของเราได้นะคะ Chili Chili คลื่นด้านบนจะเป็นคลื่นของเจ้าของภาษา ส่วนด้านล่างจะเป็นคลื่นของเรา ในกิจกรรมนี้จะมีการคิดคะแนนโดยที่จะมีลูกศรชี้ที่คะแนนเป้าหมาย เราสามารถที่จะพูดออกเสียงซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ Chili ฟังผลงานนะคะ Chili เราสามารถที่จะดูคลื่นด้านบน เปรียบเทียบกับคลื่นของเราด้านล่างนะคะ และดูคะแนนประกอบไปด้วย เมื่อเสร็จสิ้นคำนี้แล้วนะคะ เราคลิกที่กิจกรรมถัดไป เพื่อไปยังคำต่อไปค่ะ
To clear up.
วิธีการทำกิจกรรมก็เช่นเดิมเลยค่ะ To clear up เมื่อต้องการพูดซ้ำนะคะ ก็อัดเสียงซ้ำเข้าไปค่ะ กิจกรรมแบบนี้ทำง่ายมากเลยใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่เราต้องมีก็คือไมโครโฟนนะคะ หูฟังพร้อมกับไมโครโฟนที่ดีจะช่วยให้เราทำกิจกรรมนี้ได้อย่างราบรื่นค่ะ